สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะครับอ่าวันนี้ก็พบกับคุณครูแคนเช่นเคยนะครับนายนพพรพรหมสอนเป็นคุณครูประจำวิชาทัศนศิลป์นั่นเองนะครับอ่าสำหรับเนื้อหาสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่เราได้เรียนรู้ไปนะครับในเรื่องของรูปร่าง รูปทรง แล้วก็เรื่องของพื้นผิวใช่ไหมครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเหมือนเดิม โดยเราจะขึ้นเรื่องพื้นที่ว่างนะครับอ่าพื้นที่ว่างคืออะไรนะครับและมันเกี่ยวข้องยังไงกับงานทัศนศิลป์บ้างก่อนอื่นนะครับให้นักเรียนทุกคนนะครับชั้นป สี่ เอาหนังสือศิลปะขึ้นมาก่อนนะครับอ่าให้เวลาสามวิพอพอไหมพอนะครับอ่าสามวิพอหนึ่ง สอง สามโอเคทุกคนตอนนี้ทุกคนมีหนังสืออยู่ในมือเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะใครมีหนังสือแล้วนะครับให้นักเรียนเปิดหนังสือไปในหน้าที่สิบห้านะครับนี่ หน้านี้เลยนะครับในเรื่องของพื้นที่ว่างนะครับโอเค เปิดมาแล้วพร้อมกันนะครับ พร้อมหรือยังพร้อมที่จะเรียนรู้เนื้อหาของเราแล้วนะครับ ตอนนี้คุณครูก็ได้เตรียมสไลด์ไว้ให้นักเรียนได้อ่ะตอนนี้คุณครูก็เตรียมเนื้อหาเตรียมสไลด์ไว้ให้นักเรียนได้ศึกษาพร้อมแล้วนะครับโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปเรียนรู้เนื้อหาพร้อมกันเลยถ้าพร้อมแล้วไปกัน สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะครับวันนี้นะครับวิชาทัศนศิลป์ของเรานะครับจะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับมองเห็นคิดเป็นทำได้ส่วนในเนื้อหาของเราวันนี้นะครับก็คือในเรื่องของพื้นที่ว่างวันนี้เราจะเรียนกันในภาคของทฤษฎีหรือว่าเนื้อหากันบ้างนะครับ ซึ่งในสัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนในเรื่องของการฝึกปฏิบัติไปแล้วว่าพื้นที่ว่างมันมีหลักการปฏิบัติอย่างไรวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องเนื้อหากันครับเดี๋ยวเราไปพร้อมกันเลยนักเรียนไป อ่ะสำหรับสไลด์แรกนะครับ ครูจะมีวงกลมให้เรียนดูทั้งหมดสี่วงด้วยกันสี่รูปนะครับโดยครูจะกำหนดหมายเลขไว้ให้นักเรียนด้านล่างแล้วนะครับอ่ามีหมายเลขหนึ่ง สอง สามและสี่นะครับ คราวนี้คุณครูมีคำถามให้นักเรียนในสไลด์เลยนะครับวงกลมที่มีพื้นที่ว่างมากที่สุด นักเรียนคิดว่าเป็นหมายเลขอะไรครับให้เวลาห้าวิพอ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาครับ ตอบครับนักเรียนคิดว่าเป็นวงที่เท่าไหร่เอ่ย เก่งมากครับคำตอบที่ถูกที่สุดคือวงที่ สามนั่นเองนะครับ สังเกตได้จากอะไรอ่ะนักเรียนดูนะครับอ่ะในวงกลมหมายเลขสามเนี่ยมันจะมี พื้นที่สีชมพูแค่นิดเดียวเองเห็นไหมครับอ่านอกนั้นจะเป็นพื้นที่ว่างทั้งหมดเลยนะครับบริเวณโดยรอบนี่แหละเขาเรียกว่าพื้นที่ว่างนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูสไลด์ต่อไปนะครับครูจำกัดความความหมายของคำว่าพื้นที่ว่างมาให้นักเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งคือว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลยนะครับ สอง ปลอดโปร่งโล่งสบาย สาม ไม่มีสิ่งกีดขวาง และ สี่ เวิ้งว้างเปล่าเปลี่ยวอ่าอันนี้คือความจำกัดความของครูที่ครูรวบรวมสรุปมาให้นักเรียนในความหมายพื้นที่ว่างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสไลด์ต่อไปเลยครับ คราวนี้เรามาดูความหมายของคำว่าพื้นที่ว่างกันบ้างนะครับ ซึ่งพื้นที่ว่างภาษาอังกฤษเขาจะอ่านว่า space นะครับ S P A C E space แปลว่าพื้นที่ว่างนะครับ ซึ่งพื้นที่ว่างในงานทัศนศิลป์หมายถึงบริเวณที่ว่างที่ไม่มีอะไรปรากฏอยู่เลยนะครับอ่าอย่างเช่นคุณครูมีกระดาษแผ่นหนึ่งเนี่ย อ่า มีกระดาษแผ่นหนึ่งเนี่ยถ้าในกระดาษแผ่นนี้ครูไม่ได้วาดอะไรลงไปเลย นั่นแหละเขาเรียกว่าพื้นที่อะไรครับ พื้นที่ว่างเก่งมากนะครับ หรือที่เขาเรียกว่า space นั่นเองนะครับ ซึ่งบริเวณ พื้นที่ว่างในงานภาพอ่าในงานวาดภาพของเราเนี่ยจะสามารถแบ่งออกได้เป็นสองลักษณะด้วยกันหนึ่งคือบริเวณว่างรอบๆภาพ สองคือบริเวณว่างในภาพอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ คราวนี้ความสำคัญของพื้นที่ว่างมันคืออะไร มันมีความสำคัญอย่างไรบ้างนะครับอ่าสำคัญนะจ๊ะนะครับอ่าหนึ่ง ใช้พักสายตาของเรานะครับสองรู้สึกผ่อนคลายสามภาพมีจุดเด่นและสี่ไม่อึดอัดนะครับหนึ่งใช้พักสายตาคืออะไรอ่ะเหมือนอย่างเรา มอง มองอ่า รถ ในบนถนนเนี่ยที่วิ่งขวักไขว่กันไปมารถติดอะไรเงี้ย มองนานๆเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกอึดอัดใช่ไหมครับอ่าแต่ถ้านักเรียนลองเปลี่ยนไปมอง ท้องทุ่งนาที่มันเขียวขจีมันกว้างใหญ่บ้าง มันจะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันนะครับฉะนั้นพื้นที่ว่างในภาพมันจึงเป็นจุดที่ทำให้เราได้พักสายตา นะครับเป็นจุดที่มันมองแล้วมันรู้สึกสบายตานั่นเองนะครับข้อสองรู้สึกผ่อนคลายก็คือให้ความรู้สึกที่ เรามองแล้วมัน มันไม่อึดอัดนะคล้ายๆกับข้อแรกนะครับมันทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายรู้สึกโล่งเนาะภาพมีจุดเด่นนะครับซึ่งในการวาดภาพเนี่ย แต่ละภาพจะต้องมีจุดเด่นของภาพอยู่หนึ่งอย่างหรือมากกว่าสอง หนึ่งอย่างก็ได้สองอย่างก็ได้นะครับ แต่ส่วนมากเขาจะมี อ่าเหมือนในละครเนาะจะมีพระเอกกับเขาเรียกว่าอะไรพระรองใช่ไหมครับอ่าจะมีแค่นั้นแหละไม่เกินนั้นถ้ามากกว่านั้นเนี่ยบทบาทของพระเอกมันก็จะทำให้มันถูกลดน้อยลงไปคนอาจจะไม่ได้ ดูแค่พระเอกคนเดียวใช่ไหมถ้ามันมีพระเอกหลายคู่ใช่ไหมครับแต่ถ้าในภาพของเราเหมือนกันถ้ามีจุดเด่นเพียงจุดเดียวเนี่ยมันจะทำให้ภาพเนี่ย มันดูมี มีความน่าสนใจ พื้นที่ว่างนั่นแหละมันจะทำให้จุดเด่นมันยิ่งเด่นขึ้นไปอีก แต่สรุปว่าถ้าสมมติในภาพเราโอ้โหตรงไหนก็จุดเด่นไปหมดเลยนะครับมีแต่จุดเด่นมีแต่จุดเด่นไม่มีพื้นที่ว่างเลย สรุปว่าเอาคนดูงงสิเราจะต้องไปโฟกัสตรงไหนเราจะต้องไปให้ความสำคัญตรงไหนจุดไหนคือพระเอกของภาพนี้ใช่ไหมครับอ่านั่นแหละคือประโยชน์ของพื้นที่ว่าง ต่อไปนะครับคือไม่อึดอัดอ่าจะความรู้สึกคล้ายๆกับใช้พักสายตากับรู้สึกผ่อนคลายเลยข้อสุดท้ายนะครับไม่อึดอัด อ่าเหมือนในห้องของเรา นะครับห้องเรียนของเราเอาเด็กนักเรียนมาอัดไว้สักร้อยคนเนี่ยโอ้โห หายใจไม่ออกแล้วนะครับฉะนั้นพื้นที่ว่างมันจึงทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายไม่อึดอัด สบายตานะครับอ่านี่คือความสำคัญนะครับ ให้นักเรียนดู ตัวอย่างนะครับที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้คือภาพที่มีพื้นที่ว่างเห็นไหมครับอ่าก็จะมีอ่า ผู้ชายนะครับเด็กผู้ชายกำลังนั่งตกปลาแล้วก็มีหมาน้อยนะครับอยู่ตรงนี้นี่แหละคือจุดเด่นของภาพนะครับสิ่งที่ศิลปินเขาอยากนำเสนอนอกนั้นคือพื้นที่ว่างเลยครับอ่าด้านหลังมีกระท่อมมีต้นไม้เล็กน้อย เนี่ยส่วนนี้แหละอ่างน้ำเนี่ย นะครับมีใบบัวเล็กๆนะครับอ่าเพิ่มรายละเอียดเข้าไปไม่ให้มันว่างโล้นจนเกินไปนะครับแต่ถ้านักเรียนมองไปด้านหลังเห็นไหมอ่าจะเห็นท้องทุ่งนาเห็นท้องฟ้านี่แหละเขาเรียกว่าพื้นที่ว่างนักเรียนมันจะทำให้ภาพของเรามัน อ่ามันดูกว้างนะครับมันไม่อึดอัด คราวนี้มาดูหลักการใช้พื้นที่ว่างในภาพวาดกันบ้างนะครับโดยครูแบ่งออกมาเป็นสามข้อด้วยกัน หนึ่ง แบ่งพื้นที่ในภาพวาดคือด้านบนและด้านล่างนะครับซึ่งกระดาษของเราเนาะมันก็จะเป็นลักษณะนี้ใช่ไหมครับเราก็แบ่งเลยนะครับด้านบนและด้านล่างก็เหมือนกับเราแบ่งพื้นฟ้ากับพื้นดินใช่ไหมครับสองคือจัดวางองค์ประกอบของภาพให้เหมาะสมและสมดุลกัน สามคือเลือกสีที่มีความสว่างใช้ระบายในพื้นที่ว่างจะทำให้ภาพดูกว้างและสบายตามากขึ้นอ่านี่คุณสรุปมาให้นะครับ อ่าเดี๋ยวมา ลงรายละเอียดแต่ละข้อกันนะครับหนึ่งแบ่งพื้นที่ว่างคืออะไรครับแบ่งพื้นที่บนล่างเหมือนที่ครูบอกโลกเราถ้าเส้นสายตาเนาะเรามองไปก็จะมีพื้นดิน กับพื้น อ่ะกับฟ้าใช่ไหมครับมันแบ่งกัน นั่นแหละคือการแบ่งพื้นที่ นะครับสองคือจัดวางองค์ประกอบของภาพให้เหมาะสมและสมดุลกันอ่าอันนี้คือเรื่องของหลักการของการวางองค์ประกอบของภาพ อ่ามันอยู่ที่เขาเรียกว่าความรู้สึกแล้วกันนะครับซึ่งแต่ละภาพก็ให้ความรู้สึกไม่เหมือนกันเนาะ หรือแต่ละคนก็มีความรู้สึกต่อภาพนั้นไม่เหมือนกันฉะนั้นอันนี้มันก็ไม่มีสูตรตายตัวว่านักเรียนจะต้องวางองค์ประกอบของภาพเป็นแบบไหน ใช่ไหมครับอ่ามันอยู่ที่ที่ตัวเราเนาะแต่จะต้องให้มันมีความเหมาะสมนะครับมันจะอยู่บนความเหมาะสมและสมดุลมันจะทำให้ภาพของเรามันดูสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะครับโอเคเรามาดูข้อสามครับเลือกสีที่มีความสว่างและใช้พื้นที่ว่างจะทำให้ภาพดูกว้างขึ้นนะครับให้เรียนนึกถึงห้องของเราห้องเรียนของเรา ส่วนมากห้องเรียนนักเรียนสังเกตดูก็ได้จะไปเรียนที่ไหนจะไปโรงเรียนไหนก็ตาม ภายในสีสีที่เขาทาภายในห้องเรียนของเรา ส่วนมากจะเป็นสีอะไรครับอ่าสีขาวใช่ไหมครับไม่สีขาวก็สีเขียวอ่อนไม่สีเขียวอ่อนก็สีครีมครีมใช่ไหมเหมือนโรงเรียนเราใช่ไหมครับ นั่นแหละสีพวกนี้เขาเรียกว่ามันมีความสว่างมันเป็นสีที่มันมองแล้วเออมันสว่างมันสบายตามันจะทำให้ภายในห้องของเรามันดูกว้างขวางมันดูโล่งมากขึ้นแต่กลับกันถ้าห้องเราทาแต่สีดำล่ะหรือทาสีน้ำเงินทาสีแดงทาสีเทาลงไปเนี่ยก็จะทำให้ห้องของเรามันดูทึบนะครับสีเหล่านั้นมันจะทำให้ดูทึบมันไม่สว่างมันก็อาจจะทำให้รู้สึกว่า โอ๊ยมันอึดอัดจังเลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในเรื่องของตรงนี้นะครับมันอยู่ที่รสนิยมเนาะเหมือนที่ครูบอกนะครับแล้วแต่ละคนก็มีความรู้สึกไม่เหมือนกันนะครับโอเคอ่ะมาดูประโยชน์ของพื้นที่ว่างกันบ้างนะครับอ่า ก่อนหน้านี้เราดูความสำคัญไปแล้วเนาะคราวนี้เรามาดูประโยชน์กันบ้างมันก็จะคล้ายๆคล้ายๆกันนะครับอ่าหนึ่งนะครับองค์ประกอบของภาพสวยงามมากยิ่งขึ้น สองนะครับรู้สึกผ่อนคลายไม่อึดอัดและสามภาพวาดมีจุดเด่นนั่นเองนะครับโอเค อ่ะสำหรับวันนี้นะครับเนื้อหาภาคทฤษฎีหรือว่าเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของพื้นที่ว่างก็หมดลงแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับสัปดาห์ก่อนนักเรียนได้ฝึกปฏิบัติสัปดาห์นี้ก็มาเรียนทฤษฎีกัน แล้วก็ขอฝากนักเรียนด้วยนะครับก็อย่าลืมกลับไปทบทวนความรู้เดิมนะครับก็วิดีโอนี้สามารถเปิดดูที่ไหนก็ได้ที่อ่ะเราสามารถมีอินเทอร์เน็ตเนาะเราก็เปิดดูที่ไหนก็ได้เลยนะครับแล้วก็สามารถทบทวนได้ไม่อั้นเลยจะทบทวนเป็นสิบรอบยี่สิบรอบก็ได้แล้วแต่เรานะครับยิ่งเราทบทวนเยอะนะครับเราก็จะยิ่งได้ความรู้มากขึ้นไปด้วยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ครูแคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับนักเรียนก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้ก็พยายามอยู่ที่บ้านนะครับออกกำลังกายร่างกายเราจะได้แข็งแรงและที่สำคัญก็อย่าลืมช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านกันด้วยนะครับเด็กๆโอเคครับวันนี้ครูแคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับไว้เจอกันนักเรียนบ๊ายบาย